ความรักต่อพี่น้องมุสลิม ถือเป็นเครื่องวัดความสมบูรณ์ของความศรัทธา ไม่ได้เพียงแค่สอนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล แต่เป็นการวางรากฐานของสังคมมุสลิมที่แท้จริง ท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่า ไม่มีใครในหมู่พวกท่านจะเป็นผู้ศรัทธาอย่างสมบูรณ์ จนกว่าเขาจะรักพี่น้องของเขาเหมือนที่เขารักตัวเอง ซอฮีฮ์อัลบุฮารี มุสลิม หะดีษนี้แสดงให้เห็นว่า อีมาน ความศรัทธา ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงการปฏิบัติพิธีกรรม แต่ต้องแสดงออกผ่านความรักและความเมตตาต่อผู้อื่น การที่มีใจรักเพื่อนมุสลิมเหมือนรักตัวเอง คือเครื่องหมายของความศรัทธาที่สมบูรณ์ ตัวอย่างการปฏิบัติ 1. ความรักในชีวิตประจำวัน 2. ความรักในการค้าขาย 3. ความรักในการศึกษาและงาน หลักการประยุกต์ใช้ การรักพี่น้องมุสลิมเหมือนรักตัวเอง มีหลักการสำคัญ 1. การคิดก่อนทำ ก่อนพูดหรือทำสิ่งใดกับผู้อื่น ให้ถามตัวเองว่า หากเป็นเรา เราจะรู้สึกอย่างไร 2. การแบ่งปันความดี สิ่งดีที่เราปรารถนาสำหรับตัวเอง ก็ควรปรารถนาให้เพื่อนมุสลิมได้เช่นกัน 3. การหลีกเลี่ยงการทำร้าย สิ่งที่เราไม่ต้องการให้เกิดขึ้นกับตัวเอง ก็ไม่ควรทำให้เกิดขึ้นกับผู้อื่น